สวัสดีค่ะ เรามาฝึกพูดบทสนทนาภาษาญี่ปุ่นง่ายๆ ตอนไปร้านเสริมสวยกันนะคะ คิดว่าใครที่อยู่ในญี่ปุ่นเหมือนแม่หญิงเซนเซนะคะ มีโอกาสได้ใช้อย่างแน่นอนค่ะ มาฝึกกันเลยค่ะこんにちは。予約していた เราก็พูดชื่อเราลงไปนะคะ です สมมติชื่อเซนเซคือนิชิโอะนะคะ ชื่อในภาษาญี่ปุ่น เราจะลองพูดให้ฟังนะคะこんにちは。予約していたนิชิโอですสวัสดีค่ะ ครับ ตรงนี้เป็นผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ จองชื่อนี่ชื่อนิชิโอ นิชิโอคือคนที่เราชื่อเราที่เราจองไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบอกคนที่ร้านเขาจะได้รู้ชื่อเรา แล้วก็จะได้รู้ว่าเราได้จองไว้หรือเปล่า ร้านเสริมสวยในญี่ปุ่นก็คือถ้าไม่จองคือก็จะรอคิวนานมาก หรืออาจจะไม่ได้ทำผมในวันนั้นเลยก็ได้ ส่วนใหญ่คนจะจองล่วงหน้านะคะこんにちは。西尾様ですね。本日はどうなさいますか？สวัสดีค่ะ ครับ คุณนิชิโอใช่ไหม แล้ววันนี้จะทำอะไร どうなさいますか จะทำอะไร อันนี้เป็นรูปแบบที่งานบริการคนที่ทำงานเสริมสวยหรือตามสถานที่หน่วยงานราชการพูดกับลูกค้านะคะ今日はカットとカラーをお願いしたいんです。วันนี้อยากจะรบกวนให้ช่วยตัดผมแล้วก็ทำสีผมให้ด้วยโชจิชิมาชิตะ รับทราบ อันนี้เป็นรูปที่เป็นภาษาแบบทางการนะคะ ที่หน่วยงานแบบงานบริการต่างๆ เขาจะพูดกับลูกค้านะคะどんな色にしたいですか？แล้วอยากจะทำสีแบบไหนหรอ明るめの茶色にしたいです。อยากจะทำสีน้ำตาลแบบสีสว่างๆให้少々お待ちください。งั้นรบกวนรอสักครู่髪質を確認させていただきますね。งั้นรบกวนขอให้ คืออันนี้พนักงานเขาพูดว่าคือขอให้ฉันเนี่ยตรวจสอบคุณภาพของผมคุณหน่อยนะเนี่ยお願いしますเราก็ตอบไปแค่お願いしますก็คือรบกวนด้วย髪のダメージは少ないのでカラーもきれいに入ると思います。色持ちを良くするトリートメントを一緒にしますか？ตรงนี้เนื่องจากว่า ผมมีแบบเสียเนี่ยมีน้อย คิดว่าทำสีคงจะติดสีได้สวย แล้วจะใส่ทรีทเมนต์เข้าไปในตัวทำสีผมด้วยได้ไหม เพื่อให้สีเนี่ยมันคงทนอยู่ได้นานในความหมายอิโรโมจิก็คือให้สีมันเก็บความเป็นแบบสีที่เราโกรกไว้ในผมเนี่ยค่ะ สามารถเก็บรักษาสภาพสีไว้ได้เนี่ยตรงนี้แล้วเราก็จะตอบว่าให้โอเนไงชิมัสรบกวนด้วย髪の長さはどうしますかแล้วความยาวของผมล่ะว่าอย่างไร3เซนจิくらい切ってくださいรบกวนช่วยตัดออกไปประมาณ3เซน前髪はどうしますかแล้วผมหน้าตรงด้านหน้าผมหน้ามาว่าอย่างไร少し短くしてくださいรบกวนตัดให้สั้นนิดหน่อยわかりましたレイヤーを入れますかรับทราบ แล้วใส่ layer คือทำให้เป็นชั้นๆไหม ตัดแบบเป็น layer เป็นชั้นๆหรือเปล่าそうですね少しだけお願いしますนั่นสินะ งั้นรบกวนใส่ layer ไปสักนิดแล้วกันนะ最後にシャンプーとブローはいかがなさいますかแล้วสุดท้ายแล้วจะสระผมแล้วก็เป่าผมว่าอย่างไรเนี่ยจะเอาอย่างไรจะให้ทำไหมในความหมายตรงนี้นะคะพนักงานเขาถามเราให้お願いしますงั้นรบกวนด้วยありがとうございますそれでは始めますねขอบคุณค่ะครับงั้นจะเริ่มแล้วนะคือพนักงานที่ร้านทำผมกว่าจะตัดผมให้ลูกค้านี่เขาก็จะเช็คแล้วเช็คอีกเพื่อที่จะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็ป้องกันการโดนเคลมนั่นเองนะคะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์กันเลยค่ะ髪の長さความยาวของผม ความยาวนะตรงนี้ถัดมาどうしますかต้องการแบบไหนหรือทำอย่างไรดี切ってくださいกรุณาตัดช่วยตัด前髪ผมหน้าม้า少しเล็กน้อยนิดหน่อย短くทำให้สั้นลงわかりましたเข้าใจแล้วเลเยอร์ layer การซอยผมเป็นชั้น最後にสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายแชมพู การสระผม บุโร การเป่าผม อิคางานาไซมัสกะ จะทำอย่างไรดีต้องหรือเขาถามเราก็คือหมายว่าคุณต้องการที่จะให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ไหมนี่ค่ะในความหมายของ บริบทนี้นะคะโอนิไงชิมัสกรุณาด้วยรบกวนด้วย อาริงาโตโกไซมัสขอบคุณค่ะครับฮาจิเมมัสเริ่มต้น เริ่ม หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลัง ฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นหรือคนที่ ใช้ชีวิตในญี่ปุ่นนะคะ มีโอกาสได้ใช้งานอย่างแน่นอนค่ะประโยคที่เอามาให้ใน วันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ